เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ จะขึ้นเขากันแล้วนะคะ รถนาที ป้าแตน ทนายนะคะ ไปแล้วนะคะ
แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหามอไซค์ตามก้นกันบ้างนะ เราจะเอามอไซค์จากไหนเราดี
ทนายนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเอามอไซค์กัน วิ่ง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 
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปก็ได้
พอฟื้นขับมอเตอร์ไซค์ไปทางนู้นน่ะ
ทางโน้นแหละพี่เฟื่อง
ก็ทางขึ้นอยู่ทางนู้น
อ๋อเหรอ จ้า โอ้ไปทางนี้เข้าซอยบ้านยายรองเข้าซอยบ้านแม่น้อง
ขึ้นอยู่กลางหมู่บ้าน
เอ๊ะจะมีสวนยาง อ๋อ เดี๋ยวแม่พาไปก่อนนะ ไปเราก็อยู่
<laughs> ไปไม่ได้หรอก
เอ้า รถเบิร์ดขี่รถ ของพี่เน็ตนิ่งเลยไม่รู้เป็นไรอีกเครื่องหนึ่ง
วันนี้มันเป็นอย่างนั้น
ไม่เป็นไรแม่หนูเปิดเน็ตไม่ได้เลยอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
<coughs>
ไปดูนะคะ
ไปแล้วนะคะ
อันนี้ทีมคุณนาทีนะคะแล้วก็ทีมทนายนะคะ
ทนายกับคุณนาทีนะคะ
กำลังออกเดินทางเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว42จะออกซะละมั้ง เนาะ
นี่นะคะ
942
นี่ค่ะไปแล้วค่ะอ้าวน้องเมย์ไม่ไปเหรอคะ โอ้ไปมอไซค์กัน แม่ทินเอามอไซค์ไปเลย
จะได้ตามไปนะคะ
รู้จักหมดแล้วแหละถ้าอยากจะมาก็มา
ไปกันแล้วป้าแตนไม่ไปนะคะ
เออ ก็แค่นั้นแหละ เอาอุ้ย
เขาก็ไปแค่ภูตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เขาไปสวนยาง บางคนก็ไปตั้งอยู่สวนยาง แต่เจ้าจะไปอยู่สวนยางน่ะ
อ๋อ เขาไปที่ตีนภู
อืม เด้อจะบอกให้
เอาเสือไปช่วยทำกับข้าว แม่ขวัญตาทำกับข้าวอยู่ใช่ป่ะ อ้าวต้นไม่ไปกับเขาเหรอ
<laughs> ต้นก็เหมือนแม่นี่แหละ แล้วอยู่นี่ก็เฝ้าหน้าบ้านลุงพลให้ลุงพล
เข้าหน้าบ้าน
ผักหวานนะเขาไปเอามาแล้ว2-3 กิโลแล้วลูก
แล้วหลังบ้าน
ไม่ทันเขาหรอกผักหวานน่ะ
จะไม่ได้ขึ้นภูนะไปแค่ตีภูเฉยๆครับผมนะ เห็นปู่ไหม ปู่อยู่แถวๆนี้แหละเดินไปเดินมา
อันนี้นะผ้าใครไม่ทราบ คุณเสือ ผ้าใครไม่ทราบอันนี้
เมื่อกี้เห็นเดินอยู่หน้าร้านกาแฟ
สงสัยปู่จะเดินเลาะละมั้งอันนี้ของย่าหนิงบ่เหมือนกับว่าย่าหนิงกับของเสือบ่นี่
บอยาหนิงยาหนิง
ของยาหนิง
ย่าหนิงรู้แล้ว
ใครเอาผักหวานมาแม่
แม่ถิน
เหรอหมด
เอามา
ตอน
แล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
นี้ครับทุกท่านครับผม
หิ้วไปทางไหนบุ
นะทีมทนายนะพร้อมด้วย
ไม่อันนี้จะอมอันนี้หนูจะเอา
ยูทูบเบอร์นะฮะ
เสือไปช่วยทำกับข้าวแม่ขวัญตาเหรอ
ไปแล้วนะครับผมนะฮะ
ไปช่วยทำกับข้าวแม่ขวัญตาเหรอ
ก็นั่งซะก่อนเนาะนั่งไลฟ์ซะก่อนอย่าเพิ่งเชื่อ
ใช่เดี๋ยวเสือต้องไปเก็บ ใบมะกรูดอีก บอ
เก็บใบมะกรูดที่ไหน
หลั
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
งบ้านย่าชินะไอ้ตรงที่